นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายไม้กวาดมาแล้วครับไม้กวาดดอกหญ้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด
ไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดหยักไย่ไม้กวาดจากโรงงานขายทั้งปลีกและส่งเพียงด้ามละสามสิบห้าบาทสามด้ามหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นมาบริการถึงหน้าบ้านท่านแล้วครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวายกมือดักกวักมือเรียกหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายไม้กวาดมาแล้วครับไม้กวาดดอกหญ้าไม้กวาดทางมะพร้าวไม้กวาดหยักไย่ไม้กวาดจากโรงงานขายทั้งปลีกและส่งเพียงด้ามละสามสิบห้าบาทสามด้ามหนึ่งร้อยบาทมาถึงหน้าบ้านท่านแล้วด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาได้ยินเสียงนี้แล้วยกมือดักกวักมือเรียกกันได้เลยนะครับเชิญครับเชิญครับ
ดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม